ณ สนามเด็กเล่น ฟ้าใสได้มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆของเขา
นี่พวกเธอ ฉันขอเล่นด้วยคนสิ
อืม มาสิ มาเล่นกัน เริ่มหิวขึ้นมาแล้วสิ
นี่เธอหิวเหรอ เอานี่กินขนมสิเราให้
เอ๊ะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไปล้างมือก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอก มือสกปรกแค่นิดๆหน่อยๆเอง
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนฟ้าใส ก่อนที่จะกินอะไร เราควรไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกน่าฟ้าใส กินต่อเถอะนะ
ไม่ได้นะ การที่เรานำมือไปหยิบของกินโดยไม่ได้ล้างมือให้สะอาด อาจจะทำให้เชื้อโควิดหรือเชื้อโรคอื่นๆ ที่ติดตามสิ่งของต่างๆ เข้าสู่ร่างกายเราได้ ทางที่ดีเราควรล้างมือด้วยสบู่และล้างออกด้วยน้ำสะอาด แถมยังเป็นวิธีการป้องกันตัวเองที่ง่ายที่สุดด้วย
งั้นเรามาดู 7 วิธีล้างมือยังไงให้สะอาดกันเถอะ 1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือ 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วมือหัวแม่มือ 6. ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และ 7. ถูวนรอบๆข้อมือ
งั้นฟ้าใสไปล้างมือก่อนนะ
น้อยแน่ คิดว่าฉันจำแกไม่ได้เหรอ เจ้ามิสเตอร์โควิด
แกอีกแล้วเหรอเนี่ย เพนกอนละ
ออกไปจากสนามเด็กเล่นของเด็กๆซะ เจ้ามิสเตอร์โควิดตัวร้าย
กับสื่อดีสื่อสร้างสรรค์สื่อปลอดภัย